สวัสดีครับพบกับผม LAG และรายการสกู๊ปกีฬา V2 วันนี้เสนอตอน ยังไงล่ะจะกลับหงไหมซัวเรซเผยนักเตะทุกคนล้วนแต่อยากทำงานร่วมกับเจอร์เก้นคล็อปป์หลุยส์ซัวเรซหัวหอกของเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาออกมาเปิดปากว่าประทับใจผลงานการทำทีมของเจอร์เก้นคล็อปป์ในการปลุกปั้นหงแดงลิเวอร์พูลในปัจจุบัน พร้อมกับระบุว่านักเตะทุกคนบนโลกใบนี้ล้วนแต่อยากทำงานร่วมกับเจอร์เก้นคล็อปป์กันทั้งนั้น โดยทางด้านหลุยส์ซัวเรซอำลาถิ่นแอนฟิลด์ไปเล่นให้กับทัพอาซูกาน่าเมื่อปี 2014 แต่เจ้าตัวยังคงติดต่อกับหงแดงอยู่เสมอ อย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลไม่มีแผนที่จะดึงตัวหลุยส์ซัวเรซกลับสู่ถิ่นเก่า เนื่องจากว่าสโมสรมี 3 ยอดแนวรุกอย่างโมฮัมเหม็ดซาลาห์โรเบโตเฟอร์มิโนและซาดิโอมาเน่อยู่แล้ว โดยทางด้านหลุยส์ซัวเรซได้เปิดใจว่า
ใครก็ตามที่เคยเล่นให้กับลิเวอร์พูลยังคงติดต่อกับสโมสรไปตลอดชีวิต การได้เล่นให้กับทีมที่เล่นฟุตบอลด้วยสไตล์ที่สุดยอด และผมสนใจมากๆว่าพวกเขาจะเป็นยังไงในปีนี้ ผมคิดว่าเรามีการเตรียมทีมที่ดีเยี่ยมมากๆ
และเมื่อซัวเรซถูกถามถึงโอกาสที่จะได้เล่นภายใต้การคุมทีมของเจอร์เก้นคล็อปป์ซัวเรซก็ได้กล่าวว่า
ปัจจุบันเราทำงานกับสองสโมสรที่แตกต่างกัน ดังนั้นมันไม่ใช่ปัญหาสำหรับผมในช่วงเวลานี้ แต่แน่นอนว่านักเตะทุกคนบนโลกใบนี้ อยากที่จะร่วมฝึกซ้อมภายใต้การคุมทีมของเจอร์เก้นคล็อปป์
ซัวเรซกล่าวเอาไว้ แล้วคุณล่ะอยากให้ซัวเรซ comeback สู่ถิ่นแอนฟิลด์หรือไม่ ก็คอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างเลยนะครับ สุดท้ายนี้สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe และก็กดปุ่มกระดิ่งข้างๆเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปข่าวสารใหม่ๆในวงการฟุตบอลจากผมกดเลยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า